เช็คด่วนปิดระบบลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน 22 เมษายนนี้ ข่าวความคืบหน้าจากโฆษกกระทรวงการคลังนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้เปิดเผยความคืบหน้าของมาตรการเยียวยา 5,000 บาท ว่ามีเม็ดเงินเยียวยาถึงมือคนทำงานที่เดือดร้อนจากไวรัสโควิด -19 ในรอบที่ 1 ถึงที่ 3 ระหว่างวันที่ 8 ถึง 17 เมษายน ได้รับเงิน 5,000 บาทแล้วรวม 3,200,000 คนครับ มีจำนวนเงินที่จ่ายให้คิดรวมเป็น 16,000 ล้านบาทครับ โดยกระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้พยายามเร่งกระบวนการคัดกรองผู้ลงทะเบียนเพื่อให้เงินเยียวยาถึงมือทุกคนที่ได้รับผลกระทบอย่างรวดเร็วที่สุดครับ สำหรับความคืบหน้าในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการลงทะเบียนพบว่ามีผู้ลงทะเบียนรวม 27 ล้าน7แสนคน ข้อมูลณวันที่ 16 เมษายน 63 โดยจำนวนผู้ลงทะเบียนในภาพรวมมีทิศทางลดลงอย่างต่อเนื่อง และตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาจำนวนผู้ลงทะเบียนใหม่เริ่มไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ สะท้อนว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 โดยส่วนใหญ่ได้มาลงทะเบียนเพื่อรับความช่วยเหลือเยียวยาเรียบร้อยแล้ว จึงเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของมาตรการเยียวยา 5,000 บาท ที่ต้องการให้การเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบอย่างครอบคลุมและทั่วถึง ทางกระทรวงการคลังจึงกำหนดวันปิดระบบลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันในวันที่ 22 เมษายน 2563 เวลา 24 นาฬิกาเป็นต้นไป ตามที่เคยประกาศไว้ว่าจะแจ้งล่วงหน้าให้ทราบก่อนวันที่จะมีการปิดลงทะเบียนอย่างเป็นทางการครับ ทั้งนี้เพื่อดำเนินการเปิดรับการขอทบทวนสิทธิ์สำหรับประชาชนที่ไม่ผ่านเกณฑ์และไม่เห็นด้วยกับผลการคัดกรอง ซึ่งจะเริ่มในวันที่ 20 เมษายน 2563 เวลา 6 นาฬิกา ผ่านช่องทางออนไลน์เท่านั้นที่ www.เราไม่ทิ้งกัน .com ครับ นี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าวันปิดระบบลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันอย่างเป็นทางการครับ ซึ่งโฆษกกระทรวงการคลังได้ออกมาแจ้งว่าจะปิดลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันอย่างเป็นทางการในวันที่ 22 เมษายน 2563 เวลาเที่ยงคืน 24 นาฬิกาครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนและประสงค์จะลงทะเบียนสามารถรีบดำเนินการได้ภายในวันที่ 22 เมษายน 63 ก่อนเที่ยงคืนนะครับ และวันที่ 20 เมษายน 2563 เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันจะเปิดให้ขอทบทวนสิทธิ์สำหรับประชาชนที่ได้รับแจ้งว่าไม่ผ่านเกณฑ์และไม่เห็นด้วยกับผลการคัดกรองของรัฐบาล ซึ่งจะเริ่มในวันที่ 20 เมษายน 63 ตอนเช้าเวลา 6 นาฬิกาผ่านช่องทางออนไลน์บนเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com ครับซึ่งหากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติมผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้จากทางช่องของเราครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับขอขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ